ครับสวัสดีครับมาดูแอปพลิเคชันของกรุงไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปกตินะครับการโอนเงินนะครับโอนเงินไปต่างต่างจังหวัดนะครับโอนไปธนาคารกรุงไทยหรือไม่ก็โอนไปต่างธนาคารก็ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับในการโอนเงินทุกครั้งหลายท่านก็คงเข้า เคยได้ลองใช้ดูแล้วนะครับ ก็โอนได้ฟรีหมดทีนี้ที่ผมมาเคยทำครั้งแรกก็คือการถอนเงินนะครับถอนเงินโดยไม่ใช้บัตรนะครับเนี่ยช่องนี้นะครับถอนเงินโดยไม่ใช้บัตรนะครับถอนผ่านหน้าตู้ เอ ที เอ็ม นะครับคือเราไปยืนอยู่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม แล้วเราก็กดถอนเงินไม่ใช้บัตรนะครับ แล้วเราก็กดยอดเงินว่าถอนเท่าไหร่นะครับแล้ว เราก็กดตามขั้นตอนต่อไปในตู้ เอ ที เอ็ม นะครับเราก็จะได้เงินมานะครับปรากฏว่าไม่มีค่าธรรมเนียมครับวันนั้นผมได้โอกาสไปถอน บัญชีผมเปิดอยู่ที่จังหวัดหนึ่งแล้วก็ไปถอนอีกที่จังหวัดหนึ่งคนละจังหวัดนะครับ ปรากฏว่าไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับก็เลยว่าอ้าวมันก็ฟรีเหมือนกันนี่นะครับดูสมมติว่านี้นี่สลิปนะครับ วันนั้นผมกดสามครั้งนะครับผมถอนโดยใช้ไม่ใช้บัตรสามครั้ง นี่ใบที่หนึ่งนะครับตอนบ่ายโมงห้าสิบสาม ห้าสิบเก้านาที นะครับมันขึ้นว่า cardless เอ ที เอ็ม นะครับ ฟรีนะค่าฟรีคือศูนย์บาทนะครับวงเงินถอน สองหมื่น นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนแปด หกสามนะครับ อันนี้ใบที่หนึ่งอ่าใบที่สองวันนั้นถอนสามครั้งนะครับยอดวงเดียวกัน นะครับ ก็วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนแปดเหมือนกันเวลาสิบสี่นะครับห่างกันแค่ นาทีเดียวนะครับก็ยืนอยู่หน้าตู้แล้วก็กดเลยนะครับกดผ่านโทรศัพท์นะครับ ถ้าท่านใดไม่เคยลองดูก็อาจจะลองดูนะครับหรือไม่ทำให้เป็นเดี๋ยวผมจะมา อธิบายการใช้งานอีกทีหนึ่งอีกอีกที่หนึ่งนะครับ เนี่ยอันนี้ใบที่สามนะครับ อันนี้ก็ สิบสี่นาฬิกาจุดศูนย์สาม ก็ไล่ๆกันนะครับสามครั้งนะครับค่าธรรมเนียมศูนย์บาทนะครับสามครั้งไม่มีค่าธรรมเนียมเลยสักครั้งนะครับ โดยใช้โดยไม่ใช้บัตรนะครับ ก็มาแนะนำให้ท่านที่เผื่อท่านไปต่างจังหวัดนะครับท่านก็ไม่ต้องไปกดโอนเข้าบัญชีของคนนั้นคนนี้นะครับสามารถถอนได้จากหน้าตู้ได้เลยนะครับเอาไปลองดูนะครับอย่าเพิ่งเชื่อนะครับผมต้องลองดูก่อนว่าจริงหรือเปล่านะครับสวัสดีครับ